ห้าสุดยอดอาหารเย็นที่ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างไวสุดๆนะคะ มีนักเรียนในคลาสของครูนางนะคะ สอบถามมาว่า เฮ้ยคุณอ้ามีเมนูตัวไหนบ้างเนาะที่ช่วยให้ลดน้ำหนักได้เร็วๆ และก็พุงยุบด้วยนะคะ ครูนางก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะ เมนูแรกที่ครูนางจะแนะนำเลยก็คือการทานปลานะคะ เพราะว่าปลาเป็นโปรโปรตีนสูงนะคะ แล้วก็ย่อยง่ายที่สำคัญแคลอรี่ก็ต่ำนะคะ เมนูที่จะเอามาทำควรจะเป็นประเภทต้ม นึ่ง ย่าง อบนะคะ ไม่ควรเอามาทอดนะคะ ตัวอย่างเช่นก็คืออ่าเมี่ยงปลาเผาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะได้วิตามินเกลือแร่จากการทานผักด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มน้อยๆนะคะ ส่วนเมนูที่สองเลยคือไก่นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทานอกไก่นะคะ อาจจะเป็นสะโพกหรือน่องก็ได้นะคะ เอามาปิ้งย่าง นึ่ง อบก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ควรทานหนังนะคะ เพราะในหนังไก่นะคะ ก็จะมีแคลอรี่ค่อนข้างสูงนะคะ เมนูที่สามเลยก็คือ ไข่ตุ๋นหมูสับ ง่ายๆทำได้ทุกบ้านนะคะ หมูที่เราจะมาผสมก็ควรจะเลือกเป็นเนื้อเนื้อนะคะ อย่าให้ติดมันนะคะ ไข่สักสองฟอง หมูสักประมาณหนึ่งอุ้งมือนะคะอู้กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก ผักสักนิดนึงนะคะ แต่อย่าทานข้าวเยอะนะคะ เมนูที่สี่เลยก็คือ แกงส้มกุ้งผักรวมนะคะ ซึ่งแกงส้มเราก็ใส่ผักรวมเข้าไปนะคะ แต่ว่าเว้นผักหัวไว้นะคะ อย่าอย่าเอาผักหัวใส่นะคะ แล้วก็ไม่ควรทานรสจัดเกินไปนะคะ เช่นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดนะคะ เพราะจะไปกระตุ้นทำให้บางคนเกิดกรดไหลย้อนได้นะคะ ส่วนเมนูสุดท้ายเมนูที่ห้าเลยก็คือ ยำทูน่านะคะ ทูน่าที่จะเลือกก็ควรจะเป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะ เอามายำนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะทำรสจัดเกินไปเหมือนกันนะคะ ง่ายๆ เมนูง่ายๆนิดเดียวสามารถทำได้นะคะ ตอนนี้ ใครสนใจอยากลดน้ำหนักนะคะ ก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ครูนางได้นะคะ มีนักเรียนในคอร์สของครูนางนะคะ แค่สิบวันเอง ลดน้ำหนักได้ตั้งแต่สองโลครึ่งจนถึงสี่กิโลเลยนะคะ บางคนเอวหายนิ้วหนึ่งถึงสองนิ้วครึ่งเลยนะคะ ประเภทว่าพุงยุบ หลายคนก็ไลน์มาขอบคุณครูนางนะคะ ใครที่สนใจก็ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ของครูนางได้นะคะ ส่วนใครสนใจ สาระดีๆนะคะ ก็ติดตามเพจครูนางสอนลีนทั้งทาง YouTube Facebook TikTok ไอ จี ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ